นักเรียนเตรียมตัวทำความเคารพสวัสดีค่ะ
อ่ะสวัสดีนะคะนักเรียน ครูชื่อภูริชา นามสกุลบุรุษเกิด ชื่อเล่นชื่อฟิล์มนะคะ เรียกครูฟิล์มก็ได้ค่ะ ตอนนี้นะคะครูจะมาสอนเรื่องวิชาวิทยาศาสตร์ ครูเป็นครูใหม่ของที่นี่นะคะ ไม่ต้องตกใจถ้าไม่เคยเห็นหน้าครู การแยกประเภทของสารนะคะ โดยใช้เนื้อสารเป็นเกณฑ์ สารแบ่งออกเป็นสองประเภทคือ สารเนื้อเดียว สารเนื้อผสมอย่าเพิ่งได้ปะ อ่ะนักเรียนคุยกันทำไมฟังครูหน่อยนะ การแยกประเภทของสารโดยใช้เนื้อสารเป็นเกณฑ์ สาร แบ่งออกเป็นสองประเภทคือสารเนื้อเดียวและสารเนื้อผสม สารเนื้อเดียวแบ่งออกเป็นสองประเภทคือสารบริสุทธิ์และสารละลาย ฟังฟังฟัง สารบริสุทธิ์แบ่งออกเป็นสองประเภทคือธาตุและสารประกอบธาตุแบ่งออกเป็นสามประเภทคือโลหะอะโลหะกึ่งโลหะ สารเนื้อผสมแบ่งออกเป็นสามประเภทคือเฮ้ยสองประเภทคือขอโทษค่ะครูสอนผิด คอลลอยและแขวนลอย สารละลายคอลลอยแขวนลอย รวมกันเป็นสารผสมนะคะอ่ะครูจะให้ยกตัวอย่าง มาสามอย่าง ยกได้ อ่านะคะอ่ะฟังฟังครูหน่อยเฮ้ยหยุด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  จะคุยกันทำไมฮะฟังครูหน่อยได้ไหมทำอะไรกันอยู่เนี่ยคุยเรื่องอะไรบอกครูมาเซ่เดี๋ยวให้มายืนคุยหน้าห้องเลย อ่ะสารเนื้อเดียวหมายถึงสารที่มีลักษณะและสารผสมกลมกลืนเป็นเนื้อเดียวกัน แบ่งออกเป็นสองประเภทคือหนึ่งสารบริสุทธิ์เป็นสารเพียงชนิดเดียวเช่นโลหะทองแดง สัญลักษณ์ธาตุคือ ซี ยู เพชรและแกรฟ แกรไฟแกรไฟต์ สัญลักษณ์คือธาตุคือ C น้ำกลั่นสัญลักษณ์สัญลักษณ์ธาตุคือ เอช ทู โอ น้ำตาลกลูโคสสัญลักษณ์ธาตุคือ ซี หก เอช สอง น้ำตาลกลูโคส ซี หก เอช สอง โอ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ซี โอ ทู หนึ่งจุดหนึ่ง ธาตุเป็นสารบริสุทธิ์ที่ประกอบด้วยอะตอมเพียงชนิดเดียวเช่นธาตุเหล็ก เอฟ อี ธาตุทองคำ เอ ยู ธาตุสังกะสี แซด เอ็น หนึ่งจุดสอง สารประกอบเป็นสารบริสุทธิ์ที่ประกอบด้วยอะตอมของธาตุตั้งแต่สองชนิดขึ้นไป เช่น น้ำ เอช ทู โอ เกลือแกง เอ็น เอ ซี ไอ น้ำตาลทราย เอ้ยครูขอโทษครูพูดผิด เอ็น เอ ซี แอล น้ำตาลทราย ซี สิบสอง เอช ยี่สิบสอง โอ สิบเอ็ด น้ำตาลกลูโคส ซี หก เอช สิบสอง โอ หก เอทานอล ซี สอง เอช ห้า โอ เอช คาร์บอนไดออกไซด์ ซี โอ ทู หินปูน ซี เอ ซี โอ สาม จุนสี ซี ยู เอส โอ สี่ สอง สารละลาย เป็นสารเนื้อเดียวที่ไม่บริสุทธิ์ สองจุดหนึ่ง ทำตัวทำละลายสารที่สถานะเดียวกับ สารละลายหรือสารที่มีปริมาณมากกว่า สองจุดสอง ตัวละลายสารละลายที่มี ปริมาณน้อยกว่า อ่ะนักเรียนเข้าใจไหมคะที่ครูสอน
เข้าใจค่ะ
อ่ะงั้นครูจะถามนะว่า โลหะอะโลหะกึ่งโลหะเนี่ย อันไหนให้ยกตัวอย่างมาหนึ่งอย่างอ่ะโลหะมีอะไรบ้าง
เงิน
อ่ะให้ยกมือนะให้ยกมือ อะไรคะ ค่ะ ไอ้ทองครับโอเคอะอะไรคะ
ปหลอดค่ะ
โอเคค่ะงั้นอะโลหะค่ะยกมือค่ะ
สารโลหะ
ฟอสฟอรัสค่ะ
คาร์บอนค่ะ
โอเคนะคะกึ่งโลหะค่ะใครรู้ช่วยตอบหน่อย
ซิลิเนียมค่ะ
อาร์เซนิกค่ะ
โอเคค่ะ
โพเลียมเนียมด้วยค่ะ
งั้น โอเคค่ะโพโลเนียมนะคะอ่ะแล้ว ต่อไปนะคะ เดี๋ยวครูจะให้พวกหนูท่องสายอันนี้ให้หมดนะ ช่วยจำกันหน่อยโอเค จำแล้วนะครูจะปิดแล้วนะ อ่ะปิดหนังสือให้หมดค่ะยืนขึ้น อ่าสารแบ่งออกเป็นกี่ประเภทคะ
สารสอง
สองค่ะ
ยกมือค่ะ
สองค่ะ
อ่ะมีอะไรบ้างคะ
มี สาร
แต่ว่านะเป็นว่า
สารเนื้อเยื่อกับสารเนื้อผสมค่ะ
โอเคค่ะนั่งลงค่ะอ่ะสารสารเนื้อเดียวแบ่งออกเป็นกี่ประเภทคะ
เอามาสองเพศมีสารสารบริสุทธิ์
กับ
กับสารละลาย
ถูกต้องค่ะนั่งลงค่ะ
สองคะแนนใช่ไหมคะครู
ได้ค่ะเขียนลงสมุดเลยค่ะ สารเออเดี๋ยวนะคะสารธาตุแบ่งออกเป็นกี่ประเภทคะ ผิดค่ะ
สั้น
ทำไมคุณสอนไม่จำล่ะไปวิ่งรอบสนามเลยนะห้ารอบ
สั้น สั้น
อ่านะคะนักเรียนก็ จบการสั่งสั่งสอน จบการสอนเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ อ่าสวัสดีค่ะชื่อเด็กหญิงปรีชาบุญเกิดนะคะเลขที่สามสิบแปดอยู่มหนึ่งทับห้าก็รับบทเป็นครูค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุดารัตน์แสนศักดิ์ค่ะ เลขที่ สี่สิบเจ็ด ค่ะ
รับบท
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงปานชลีอุนชัยเอกเลขที่สามสี่ค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายพรวุฒิธรรมวทีเลขที่สิบสี่ครับ
เดี๋ยวพวกพวกเรารับบทเป็นนักเรียนค่ะ
พวกเรารับบทเป็นนักเรียนค่ะ
สวัสดีครับ ผมเด็กชาย sirodom detsukphong นะครับ รับบทเป็นตากล้องครับถ่ายครับ